สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวเด่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ ที่บริเวณอาคารฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองศรีสะเกษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินและสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย ในพื้นที่อำเภอเมืองศรีสะเกษเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจจำนวน 3 ครัวเรือน ผู้ว่าราชการจังหวัดได้เดินทางออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษที่หน่วยเลือกตั้งที่ 11 เขตเลือกตั้งที่ 2 ตำบลเมืองเหนืออำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูลเข้าแสดงความยินดีกับอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและว่าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนายวิชิตไตรสรณกุลผู้สมัครหมายเลข 7 ที่ได้คะแนนทิ้งห่างคู่แข่งกว่า 100,000 คะแนน ที่บริเวณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองสนมตำบลเหล่ากวางอำเภอโนนคูณผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดงานไถกลบตอซังสร้างดินยั่งยืนฟื้นสิ่งแวดล้อมประจำปี 2568 ที่เทศบาลตำบลน้ำคำอำเภอเมืองศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดการรณรงค์ประชาสัมพันธ์คิกออฟการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โดยการออกเดินเคาะประตูบ้านส่งเสริมการตระหนักรู้ให้ประชาชนห้ามเผาหยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเราที่หอประชุมอำเภอกันทรารมผู้ว่าราชการจังหวัดนำส่วนราชการร่วมชี้แจงสร้างความเข้าใจแก่ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดศรีสะเกษที่ชุมชนบ้านกู่ตำบลกู่อำเภอปรางกู่นางสาวชนมณัฐรอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานเที่ยวชุมชนยนต์วิถีจังหวัดศรีสะเกษประจำปี 2568 เพื่อเตรียมความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวและเป็นตัวแทนเข้าประกวดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีระดับประเทศนายธาตรีสิริรุ่งวณิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษในฐานะประธานกรรมการการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งในการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษที่ร้านกาแฟคาแคร์และร้านอาหารหักเผยบายคนดีเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษนายสุริยาบุตรจินดารองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดร้านกาแฟคาแคร์และร้านอาหารหับเผยเพื่อฝึกวิชาชีพนักโทษที่ใกล้พ้นโทษเพื่อคืนคนดีสู่สังคมพร้อมมีอาชีพติดตัวหลังพ้นโทษ ที่อาคารวิทยาลัยกฎหมายและการปกครอง มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนายทวีศักดิ์ทรงอยู่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีเปิดงานจ็อบแฟร์แก้จนคนศรีสะเกษ 2025 นายสุกิจเหลืองสกุลไทยปลัดจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมประชาชน ตามโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในระดับสถานีตำรวจ เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมของตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษปี 2568 ที่บริเวณสวนสาธารณะริมลำน้ำเสียวอำเภอศิลาลาดผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดงานวัฒนธรรม ชนลาวเผ่าเยอครั้งที่ 4 ที่ห้องโถงชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2568 พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในกิจกรรมเว้ากันยามเช้าชาวศรีสะเกษสภากาแฟโรบัสต้าศรีสะเกษประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 โดยมีกระทรวงศึกษาธิการเป็นเจ้าภาพ ซึ่งครั้งต่อไปหน่วยงานสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับกระทรวงแรงงานร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมกิจกรรมน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี การปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร กิจกรรมผู้นำต้องทำก่อน ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีทางศาสนา และพิธีกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ กิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ครบรอบ 71 ปี และพิธีสวนสนาม เนื่องในวันกองอาสารักษาดินแดน 10 กุมภาพันธ์ ที่วิหารหลวงพ่อโตวัดมหาพุทธารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองศรีสะเกษนางสาวชนมณัฐรอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษขอรับโล่เชิดชูเกียรติ คนดีศรีสะเกษประจำปี 2567 พร้อมปาฐกถาพิเศษ เรื่องคนดีที่สังคมต้องการ ในงานมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ คนดีศรีสะเกษปี 2567 ที่ตลาดเมืองใหม่ช่องสงำอำเภอภูสิงห์ นายธาตรีสิริรุ่งวนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีเปิดงาน แสดงและจำหน่ายสินค้าเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน ภายใต้ชื่องานศรีสะเกษ Border Trade Fair 2025 ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 38 ศรีสะเกษนายทวีศักดิ์ทรงอยู่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีปิดการฝึกอบรม และมอบวุฒิบัตร โครงการพัฒนาบุคลากร สินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวแบบบูรณาการ กิจกรรมพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงาน และบุคลากรด้านการท่องเที่ยว และบริการ หลักสูตรนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพ 150 ชั่วโมง ที่บริเวณลานโคปุระเกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำอำเภอเมืองศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมกิจกรรมเปิดตัวมาสคอตน้องหอมแดงและแม่เกษลิน พร้อมจัดโปรแกรมพิเศษ สื่อวันแห่งความรัก รักใครให้หอม ส่งความสุข เทศกาลวันวาเลนไทน์ผ่านไปรษณีย์ไทย ด้วยหอมแดง GI ศรีสะเกษที่วัดมหาพุทธารามพระอารามหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรแสดงตนเป็นพุทธมามกะ และเวียนเทียนภาคเช้า ในเทศกาลวันมาฆบูชาประจำปี 2568 ที่วัดปราสาทบ้านปราสาทตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดงานสืบสานตำนานพันปี ประเพณีไหว้พระธาตุตำบลปราสาทประจำปี 2568 ที่วัดนาโนนพระธาตุหนุนดวงตำบลหนองไฮอำเภออุทุมพรพิสัย ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานพิธีเปิดงานส่งเสริมเอกลักษณ์ งานบุญกุ้มข้าวใหญ่ไหว้พระธาตุหนุนดวง มหกรรมวันกูฮีโร่ประจำปี 2568 ที่โรงเรียนบ้านโพแคนตำบลคลีกลิ้งอำเภอศิลาราชผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีเปิดและตรวจเยี่ยมหน่วยบริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว จังหวัดศรีสะเกษประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 และโครงการจังหวัดเคลื่อนที่หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดศรีสะเกษประจำปี 2568 ที่สวนสัตว์ศรีสะเกษโครงการอนุรักษ์และรวบรวมพันธุ์สัตว์ป่า สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษนางสาวชนมณัฐรอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานการจัดงานวันเกิดและแสดงความยินดี น้องสาวสีหรือน้องหอมแดง เนื่องในวันครบรอบ 4 เดือน โดยมีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษเป็นเจ้าภาพ ซึ่งครั้งต่อไปองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษร่วมเป็นเจ้าภาพ ที่บริเวณศูนย์การเรียนรู้เพื่อการมีงานทำโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 29 จังหวัดศรีสะเกษ ดร.สิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิดงานศรีสะเกษออนทีม จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ที่ลานโคปุระสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาเกาะห้วยน้ำคำอำเภอเมืองศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานกิจกรรมจดทะเบียนสมรสนอกสถานที่เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษ ที่เวทีกลางบริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอกันทรารมผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีเปิดงานพริกหอมแดงกระเทียมและของดีกันทรารมประจำปี 2568 ที่ลานโคปุระสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาเกาะห้วยน้ำคำอำเภอเมืองศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีทำบุญใส่บาตรโครงการรณรงค์แต่งกายด้วยผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองจังหวัดศรีสะเกษศรีสะเกษพร้อมใจนุ่งผ้าไทยใส่บาตรทำความดีวิถีพอเพียงที่โรงละครเธียเตอร์อาคารเฉลิมพระเกียรติในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานการแถลงข่าวการประชาสัมพันธ์การจัดงานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษประจำปี 2568 ที่ห้องประชุมโรงแรมศรีลำดวน นางสาวชนมณัฐ รอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดกิจกรรมพัฒนาทักษะทางด้านดิจิทัล ประจำปี 2568 ของสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ที่โรงเรียนบ้านผักแพวตำบลผักแพวอำเภอกันทรารม นายวีรศักดิ์บุญเชิญ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร เป็นประธานในพิธีเปิดการรณรงค์สร้างการรับรู้ และการเรียนรู้การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอวังหิน ตำบลบุสูง อำเภอวังหิน ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธี เปิดงานเทศกาลหอมแดงอำเภอวังหินประจำปี 2568 ที่สวนสาธารณะลานออดหลอดอนุสรณ์ 238 ปีจังหวัดศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานงานแถลงข่าว งานมหกรรมโคเนื้อและเนื้อดีศรีสะเกษ 2568 และร่วมเวทีเสวนาในหัวข้อการเชื่อมโยงตลาดและโอกาสของโคเนื้อศรีสะเกษ ครับพบกับสรุปข่าวเด่นประจำเดือน จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ